ณดินแดนแห่งไกรโพน ตั้งแคมป์ในอวกาศ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะฟ็อกซี่ เป็นแผนที่ดีจริงๆ
ว่าบอกแล้วลือไงว่าการที่อวกาศแบบนี้เนี่ยมันหายากนะเว้ยลือนะว่าหลบตอมอมาได้ตายหาเลยได้รู้ไหมเนี่ยลือเอ้ย
<laughs> แบบนี้สิดี ทริปแบบเนี้ยหายากมากเลยเฮ้ยต่อให้ผิดกฎหมายก็เถอะนะ <laughs> วิวช่างสวยงามบนนอกอวกาศ แถมเราก็ได้ภูมิต้านทานในการท่องเที่ยวแรงโน้มถ่วงอีกด้วย โอ้โห แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ทำตัวแบบรัฐบาลไทย โอ้โห นี่เอาแต่กินป๊อปคอร์นอย่างเดียวเลยได้ไงนะฮือ
ป๊อปคอร์น
เฮ้ยป๊อปคอร์นอวกาศมันหาซื้อยากนะเว้ยแบ่งๆให้คนอื่นเขากินบ้างสิโว้ยอย่ากินคนเดียว
ป๊อปคอร์น
ไม่ไหวเลยจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเองตรงนั้นน่ะทำอะไรกันวะน่ะเฮ้ย
ชิบหายแล้วหรือตำรวจแน่ๆเลยนี่
มันใส่แล้วไงเอ้ย
พวกเธอมาตั้งแคมป์ไฟมีใบอนุญาตกันหรือเปล่า
อะไรไปเอาเยอะอะไรคุณตำรวจหรือบ้าโบแล้วประเทศเสรีแล้วช่วงนี้รู้ไหมนี่ฮือ
ใช่แล้วคุณตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเสรีกันและตั้งแคมป์ที่ไหนก็ได้ตามใจไม่ใช่เหมือนคุณเปรมชัยที่ยิงเสือดำนะโอ้โห
ไม่ต้องมาอ้างเลย รู้ไหมการออกมานอกอวกาศเนี่ย โทษร้ายแรงเนี่ยอาจจะถึงประหารเลยนะ ตามกฎของกาแล็กซี่แห่งเนี้ย นี่มันสิ่งมีชีวิต E4505 นี้
ชิบหายแล้วแคมไฟดับเป่าแล้วไฟเป่าแล้วปูดปูด
พูด ลือรู้ไหมเนี่ยจุดแคมป์ไฟในอวกาศมันยากมากแค่ไหนนะลือฮะโหชวนคุยสดับเชียวโถเอ้ย
แกรู้ไหม เจ้าตัวนั้นมันอันตรายขนาดไหนอะเจ้า E4505 ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ควรยุ่ง แต่ไงมากินป๊อปคอร์นสบายใจอยู่ตรงเนี้ย เจ้านั้นอะทำลายไม่รู้กี่ดวงดาวแล้วรู้บ้างไหม
พวกเจ้าตรงนั้น
เสียงไกลคุ้นๆนี่
โอ้โห
พวกนายกำลังทำผิดกฎของกาแล็กซี่นะ เดี๋ยวนะ ร่างกายฉันเป็นอะไรเนี่ย
ไหนเช็คสิตายหรือยังนี่ ลงซะดิบดีเลยรุนแรงเหลือเกิน ชัดเลยอย่างนี้ชัดเลยจิบหายมันตายของจริงว่ะเฮ้ยทำไงดี
เวนแท้ชายที่แข็งแกร่งมาตายอนาถอยู่ตรงเนี้ยแย่แน่ๆ
ชิบหายกันทุกคนเลยลื่นแล้วต้องรีบจัดการศพซุปเปอร์แมนเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นชิบหายทั้งจักรวาลแน่ๆเลยนะลือนะบอกไว้ก่อนเลยนะคิดแผนเร็วทำยังไงดีกับศพนี่ฮะหรือมีแผนไหมหรือ
ฉันคิดออกแล้ว แต่อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยละนะ
สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดน่ะ มีแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้วล่ะ <laughs>